ปีนักษัตรที่ตำราบอกไว้ ยิ่งอ้วน ยิ่งรวย ยิ่งสวย ยิ่งเรียกทรัพย์ สำหรับศาสตร์ของความเชื่อนั้น ก็มีความเชื่อในแต่ละศาสตร์ที่แตกต่างกันไป แต่ความเชื่อที่เกี่ยวกับด้านโชค หรือดวงทางด้านการเงินก็มีมากมาย หลากหลายไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในสิ่งที่ควรทำ หรือความเชื่อในสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็มีมากมาย แต่มีอีกหนึ่งความเชื่อที่เกิดจากความอุดมสมบูรณ์จากร่างกาย ซึ่งส่งต่อมาถึงฮวงจุ้ยในร่างกายที่จะเข้ามาเสริมความปังและความรวยให้กับคนคนนั้น นอกเหนือจากเรื่องเงินเรื่องทองแล้ว ความอุดมสมบูรณ์ของร่างกายนั้น ยังคงความเสน่ห์ หรือที่เรียกกันว่าสวยรับทรัพย์ แต่จริงๆแล้วทุกๆปีนักษัตรก็มีความอุดมสมบูรณ์สวยรับทรัพย์กันทั้ง สิบสอง ปีนักษัตร แต่ในช่วงครึ่งปีหลัง จากนี้ไปจนถึงเดือนธันวาคม จะมีปีนักษัตรที่มีเกณฑ์ยิ่งอ้วนยิ่งรวย ยิ่งสวยยิ่งเรียกทรัพย์ ซึ่งปีนักษัตรนั้นมีปีนักษัตรใดกันบ้างไปรับฟังกันได้เลย อันดับที่ห้า ปีกุล สำหรับผู้ที่เกิดในปีกุล ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย หากมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติที่ผ่านมานั้น หากเป็นในศาสตร์ของความเชื่อ ถือว่าเป็นการอวดเรียกทรัพย์ ทำอะไรก็แปลเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทอง การเงินการงานจะโดดเด่น จะรู้สึกว่าอะไรรอบๆตัวก็จะง่ายไปหมด การเงินจะคล่องตัวไม่ฝืดเคืองเหมือนช่วงที่ผ่านมา หากผู้ที่เกิดในปีกุล การทำอาชีพที่เกี่ยวกับการค้าขายนั้น จะถือว่าดีอย่างมาก หากเป็นคนที่พูดจาดีด้วยแล้ว อัธยาศัยดี ถือว่าอ้วนเรียกทรัพย์ได้อย่างแน่นอน อันดับที่สี่ ปีขาน สำหรับผู้ที่เกิดในปีขาน ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย ซึ่งหากมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินั้น ถือว่าเป็นการเสริมโง่เฮง หากเป็นหญิงจะมีเสน่ห์เหมือนมีณเมตตามหานิยม ซึ่งหากเป็นแม่ค้า เป็นเซลล์ขายสินค้าต่างๆ จะมีลูกค้าเข้ามามากมาย จะมีวาจาเรียกทรัพย์ พูดจาให้คนฟังคล้อยตามได้ ซึ่งหากผู้ที่เกิดในปีขานเป็นผู้ชาย จะเสริมความน่ายำเกรง เสริมความน่าเชื่อถือ หลายคนเกรงใจ เล่นเป็นเล่น งานเป็นงาน หากติดต่อประสานงาน ถือว่าผ่านฉลุยอย่างแน่นอน อันดับที่สาม ปีมะเมีย สำหรับผู้ที่เกิดในปีมะเมียนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย ซึ่งหากมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ผู้ที่เกิดในปีมะเมียจะดูสมส่วน จะดูมีสง่าราศี ซึ่งถือเป็นการเรียกโชคลาภ มีโอกาสได้โชคจากการเสี่ยงดวงต่างๆ หากนึกคิดอยากทำอะไรสักอย่างแล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ จะมีคนคอย support อยู่ตลอดเวลา หากผู้ที่เกิดในปีมะเมียเดือดร้อน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จะมีคนเข้ามาพร้อมช่วยพร้อมจะเป็นที่ปรึกษา การทำมาหากินก็จะราบรื่น ใครๆก็อยากมาร่วมลงทุนด้วย ใครๆก็อยากมาหุ้นส่วนด้วย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีกับผู้ที่เกิดในปีมะเมียอย่างมาก จะมองเห็นโอกาส จะมองเห็นช่องทางก่อนใคร เรียกได้ว่า อ้วนแล้วเรียกงาน เรียกเงิน คนจะคอยช่วย support คนจะคอยช่วยอุปถัมภ์เสมอ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับผู้ที่เกิดในปีมะเมียเป็นอย่างมาก อันดับที่สอง ปีวอก สำหรับผู้ที่เกิดในปีวอก ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย ซึ่งหากมีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น จะเข้าตำราโง่เฮงสมบูรณ์ จะอุดมไปด้วยทรัพย์ ผู้ที่เกิดในปีวอก หากจะทำโน่นนี่นั่น ก็จะเห็นเงินเห็นทอง อาจจะมากบ้างน้อยบ้าง หากผู้ที่เกิดในปีวอก รู้จักเก็บ รู้จักออม ผู้ที่เกิดในปีวอกจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ผู้ที่เกิดในปีวอกจะมีเสน่ห์ในตัวเอง ผู้ที่เกิดในปีวอก อาชีพที่จะโดดเด่นก็คืออาชีพที่จะต้องพบปะกับผู้คน ซึ่งจะมีการพูดการเจรจา ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดในปีวอกอย่างมาก หลายๆคนจะเข้าหา หลายๆคนจะเกรงใจ หากทำการค้าขายแล้วจะมีลูกค้าประจำมากมาย ไม่ว่าจะย้ายร้านไปที่ไหน ลูกค้าประจำก็จะตามไป ถือว่าอ้วนมีเสน่ห์ สวยหล่อรับทรัพย์อย่างแน่นอน อันดับที่หนึ่ง ปีฉลู สำหรับผู้ที่เกิดในปีฉลู หากเป็นหญิงนั้น ถ้ามีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ขอให้ลองสังเกตตัวเอง ว่าในช่วงที่ผ่านมา ช่วงที่การเงินคล่องตัว ช่วงที่อะไรหลายๆอย่างลงตัว มักจะอยู่ในช่วงที่น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น ทำอะไรจะหันซ้ายหันขวา สิ่งรอบตัวก็จะดูง่ายไปหมด ไม่มีอะไรที่ยุ่งยาก เปลี่ยนคำพูดให้เป็นเงินเป็นทองได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร สิ่งรอบข้างก็จะมีคุณให้ประโยชน์กับผู้ที่เกิดในปีฉลูอย่างมาก ซึ่งหากผู้ที่เกิดในปีฉลูนั้นเป็นชาย จะมีคำพูดที่น่ายำเกรง หลายคนฟังแล้วต้องทำตาม และผู้ที่เกิดในปีฉลูจะได้กัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุนอยู่ตลอด เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเพื่อนฝูง ใครทำอะไรก็จะนึกถึงตลอด ไม่ว่าใครจะลงทุนอะไร ผู้ที่เกิดในปีฉลูจะต้องมีส่วนร่วม จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เสมอ ถือว่าปีฉลูเป็นอ้วนรับทรัพย์ สวยหล่อเรียกเงินอย่างแท้จริง สำหรับการจัดอันดับดวงชะตานั้น อ้างอิงมาจากตำราวิชาของทางช่องคืนวันโกนเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เราอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ